แป๊บหนึ่งจะแกะแล้วนะคะ หลานสาวสุดที่รักเอาอะไรมาให้เอ่ย อันนี้ของเยมังก่อนนะ กล่องใหญ่ ค่อยๆบรรจงตัด ว้าว
อะไร
สติกเกอร์
<laughs>
สติกเกอร์ติดไอ้นี่แมส
ติดแมส
พร้อมสบู่ตัว Snow White
โอ้ไม่สั่งมาเนี่ย
สั่งมาสีขาว อันนี้รู้สึกว่าเป็นขนมโดนัท อันนี้ expire เมื่อไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ได้แกะด้วย ไม่มีตัว expire ด้วย
<laughs>
หมวยยายไม่กล้ากินน่ะ มันไม่ติด มันไม่ติดวันหมดอายุ
ไหนมีอะไรอีก
ขนม
ฮัลโหล
อันนี้อะไร
ครับ
มีพลาสเตอร์ยา
ว่า
สติกเกอร์พลาสเตอร์ยา เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เขาเขียนว่าระวังแตกแล้วก็บันซาบูสบู
อ๋อสบู่สบู่ไม่ต้องแกะมั้ง
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนนะ ยายตัดเลยนะ ข้างในมันเป็นสบู่ซอยอะซอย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 
สบู่อะไรมันอ๋อ
เห็นไหม กล้องเห็นไหมลองดูดิ
อืมไปหั่นเองมั้ง
ไม่รู้ ใส่ไว้
อืม
อืม อันนี้ปะคิว เป็นกล่องเล็ก แบบนึงนะ ออกเก่งนะเนี่ย ติดโบอีกหน่อยเป๊ะเลย
<laughs> มีขนมมาอีกแล้วไอเวน
มีสองชิ้น พร้อมกับหุ่น
<laughs>
เล่นไหม ไม่รู้
เดี๋ยว
มีสติกเกอร์ พลาสเตอร์ยา อันนี้อะไร
อะไรของมัน
เดาออกไหม
ไม่รู้
เป็นลูกแก้ว
ไม่รู้เพื่ออะไรอ๋อมัดผมมั้ง
ไม่รู้ ให้ปาคิวมัดผม
ยางมัดผมเปล่า
โอ้ my god อันนี้น่าจะเป็นสบู่
กล่องเล็กกล่องน้อย
หนูสบู่อย่างเงี้ยอย่าซื้อมาให้ยายลูก ยายมีของอยู่
มันไม่ใช่สบู่มั้งอะไร
สบู่ สบู่อย่างเงี้ยยายใช้ไม่ค่อยได้
คืออะไรนะ
มันเป็นสบู่ มันจะเป็นพวกสบู่เหมือนสบู่กรดอะ
อ๋อ
เอามาซักอะไรก็ได้
เอาไป ล้างมือได้เลยไปไว้ข้างในห้องน้ำ
เออ เดี๋ยวกล่องใหญ่อีกอันนึงนะคะ
เออไปซื้อเทปแบบดีไปเลยนะ
อืม ซื้อเทปดีระวังแตก
ระวังแตก อะไร
สบู่อีกแล้วมีขนมด้วยเยอะแยะเลย
ขนมไปฝากออกัสมันเดี๋ยวเฮียสมชายมันมาเอาไปฝากออกัสมัน
สบู่พร้อมกับสติกเกอร์ปิดแมส
อืม
ขนมแล้วก็ขนมแล้วก็ขนม เหมือน คุ้นๆอัดยายขนมยาย
<laughs>
สติกเกอร์ติดแมสเยอะมาก เหมือนกลิ่นมันไม่มีแล้วด้วย
อืมอ่ะกล่องสุดท้าย
อีกหนึ่งกล่องนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เก็บกัน เหมือนอันนี้มันจะใหญ่กว่าไหมวะ หรือว่าเท่ากัน
เอากัน
ค่อยๆบรรจงแกะ หลานสาวห่อมาอย่างสวย โอ้ สติกเกอร์
อะไร
โปเกมอน
อืม
แล้วก็
พวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจที่เปิดขวด เดี๋ยวอันนี้เยมังกับตาคิวได้คู่ละ
<laughs>
เดี๋ยวจะต้องนั่งเล่นกัน
เออ
รู้สึกว่าสีไม่ครบ มันต้องมีห้าสี
ตัวอะไรนะ
มดแดง มดเอ็กซ์ ซุปเปอร์วัน ยอดมนุษย์ อันนี้
ขนม
โซฟ
สบู่เหรอ
หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าสบู่ มาพร้อมสติกเกอร์ปิดแมส โอ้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 
โอ้ปิวหมดละ อะไรนะ
เป็นลูกแก้วที่มีฝุ่น
อืมเอาไว้ทำอะไรวะอืม
สติกเกอร์ติดแมส
อืม
มีสบู่ รวยแล้วรวยสบู่ อันนี้อะไร
<laughs> นาฬิกา กันยุงมั้งนาฬิกากันยุงใส่กันยุง
กันได้ไหม ไม่รู้
อืม
หมดแล้ว
อ่ะหมดละ
พร้อมกับสติกเกอร์ ขอบคุณครับ